สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นกล้อง compact นะครับ Ricoh นะฮะ วาย ยี่สิบ นะครับ ก็ เออจริงๆรุ่นนี้ผมเคยสอนการใช้งานไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะอ่า แต่ตัวนั้นรู้สึกว่าจะเป็น วาย สามสิบห้า มั้งครับ น่าจะนะ แต่ก็คล้ายๆกันหมดนะครับอืมรูปทรงอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันนะฮะ อ่า โอเค มาดูหน้าเลนนะครับ หน้าเลนเนี่ย เปิดตรงนี้นะ เปิดกล้องนะครับ นี่เปิดกล้องตรงนี้ เลนเนี่ยก็ระยะ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ f สี่จุดห้า ก็เอาไว้ถ่าย street ถ่ายคนอะไรอย่างเงี้ยได้ทั่วไปได้ได้ทั้งหมดนะฮะ ถัดมาตรงนี้นะครับเป็นค่า ไอ เอส โอ นะ ก็ตั้งทุกครั้งนะครับ ก็ ตั้งให้ตรงกับฟิล์มนะครับ ก็สมมติว่าเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย อย่างเงี้ย เราก็เลื่อนมาที่ สองร้อย นะครับ นี่แบบนี้ ใส่ สี่ร้อย ก็เลื่อนลงมา สี่ร้อย นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูวิธีใส่ฟิใส่ถ่านนะครับ อ่ะ ใส่ถ่านตรงนี้ เดี๋ยวถ่านตรงนี้นะครับ ก็ เลื่อนนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะ เลื่อนตรงนี้ นี่ ก็เปิดออกมานะฮะ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอ เอ สองก้อนนะ ก็ซื้อได้ในเซเว่นนะครับ อันนี้เป็นถ่านเก่านะครับ ไว้ test นะ ไม่แน่ใจว่าถ่านอ่อนหรือยังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ใช้เป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ อ่า โอเค ก็ใส่แบบตรงกลางแบบนี้นะครับ อ่าแต่ก็แนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็จะถูกกว่านะฮะ อ่าโอเค ก็ใส่เข้าไป ใส่ก็ให้ใส่ให้มันตรงกับขั้วนะครับ แบบนี้ มันก็จะมีขั้วตรงนี้บอกนะครับ เนี่ย เนี่ยบวกลบนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็วิธีการปิดฝาเนี่ย อย่าไปกด อย่าไปดันลงนะครับ ก็ให้เลื่อนเหมือนตอนที่เราเปิดนะครับ เลื่อนอย่างนี้ ก็ดันลงไป นี่ให้มันล็อกแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เปิดหน้ากล้องนะครับ แล้วก็พร้อมใช้นะครับ นี่เรียบร้อย แค่นี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ นี่เล็งตรงนี้นะนี่เล็งตรงนี้นะครับ ตรงช่องมองอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่า แบบในที่แสงน้อยอย่างเงี้ย มันจะมีไฟเตือนอยู่ด้านในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ อ่านี่นี่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีไฟสีแดงขึ้นแบบเนี้ย ถ้าเรากดชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับกดแบบเบาๆนะครับกดไปครึ่งหนึ่ง ถ้าไฟสีแดงมันเตือนแบบนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้อยู่ในที่แสงน้อยนะครับอยู่ว่าแบบ อ่า ในที่มืดอยู่ในอาคารอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าให้เราเปิดแฟลชนะครับเปิดแฟลชก็เปิดตรงนี้นะ นี่ ปึ๊บ ดันมาที่ on นะครับแล้วก็ รอสักพักนะครับรอไฟแจ้งเตือนแฟลชตรงนี้ขึ้นนะครับนี่ตรงนี้นะ อ่า ต้องรอสักแป๊บนะครับ อ่ะนี่ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือไฟแจ้งเตือนแฟลชนะครับก็ต้องรอทุกครั้งนะครับอ่า ก็ประมาณสิบวิสิบห้าวิประมาณนี้นะครับ อ่าก็กดพร้อมใช้งานนะครับ นี่ แฟลชมันก็จะออกนะครับแล้วก็มันก็จะดับไปนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะ อ่ะแบบนี้ ก็ไม่ยากนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ฟิล์มนะครับใส่ฟิล์มก็ปิดหน้ากล้องก่อน ทุกครั้งนะครับที่เราจะเปิดห้องฟิล์มเนี่ยหรือว่าเราจะใส่ฟิล์มนะครับควรจะปิดหน้ากล้องให้เรียบร้อยนะครับ ปิดหน้ากล้องเสร็จปุ๊บ โอเคเปิดห้องฟิล์มตรงนี้นะครับก็เปิดตรงนี้ หน้าตาห้องฟิล์มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ ไม่ยากครับก็ใส่เข้าไปนะครับเหมือนกล้อง compact ทั่วไปนะครับก็ใส่ตรงนี้ใส่ฝั่งนี้นะฮะ ใส่มันเข้าล็อกนะครับ ก็ ดึงหางฟิล์มมาฝั่งนี้นะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้หนามเตยนะครับดูด้วยนะครับว่ามันเข้าร่องหรือยังนะครับ แบบนี้ก็ปิดฝานะครับ ปึ๊บ ทีนี้เปิดหน้ากล้องนะครับ ปึ๊บ กดชัตเตอร์นะฮะปึ๊บ อ่ะทีนี้กล้องก็จะดูดฟิล์มเข้าไปนะครับเป็นเลขหนึ่งนะฮะ นี่เห็นว่าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเนี่ยก็คือภาพที่หนึ่งนะครับก็เริ่มกดถ่ายได้นะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นภาพที่สองนะครับ นี่สามนะฮะ สี่นะครับมันก็จะเป็นเลขสี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ ก็แค่เล็งแล้วก็กดถ่ายนะครับ เออแล้วก็ถ้าสมมติว่า แสงเนี่ยมันพอดีนะครับหรือว่าแสง อ่าแบบ outdoor นะครับถ่ายแบบที่กลางแจ้งนะไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะครับไฟด้านบนนี้นะ ไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องนะครับอยู่ในอาคารนะแสงค่อนข้างน้อยนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไม่ยากนะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับอืม อันนี้ก็เป็นสายคล้องคอนะครับอืม โอเคฮะเดี๋ยวผมจะกอฟิล์มกลับให้ดูนะครับ โอเค วิธีการกอฟิล์มกลับก็คือตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้นะครับ ให้เรา ทำตามลูกศรนี้เลยนะครับ ใช้ปากกาก็ได้นะ กดเลื่อน ตามลูกศรนะครับ ลูกศรอันนี้นะ ปึ๊บ นี่ นี่มันก็จะกรอกลับให้นะครับ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาฟิล์มออกนะครับ ก็เปิดห้องฟิล์มอ่ะอย่าลืมปิด หน้ากล้องก่อนนะครับ แล้วก็เปิดห้องฟิล์มนะครับ นี่ฟิล์มมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในนี้นะ แค่นี้เอง อ่ะ ฟิล์มก็เอาไปให้ที่ร้านร้านสแกนนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็เข้าไปทักไปใน IG ก็ได้นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ